จอมอนิเตอร์ gaming อะไร เล่นเกมได้พร้อมกัน 2 เครื่องในหน้าจอเดียวกัน
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว จอเธอแบบคูคู ต้อง Coolermaster
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกับ aconztv กันอีกเช่นเคย และในวันนี้ทาง aconztv ก็ต้องขอขอบคุณทาง Cooler Master ประเทศไทยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ได้ส่งเจ้าตัวจอมอนิเตอร์ gaming ข้างหลังนี้นะครับ มาให้ทำการทดสอบใช้งาน และก็รีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากดู aconztv รีวิวนะครับ อยากจะจัดกันเลยในเวลานี้นะครับ ก็สามารถจัดกันได้เลยนะครับ กับตัวหน้าจอมอนิเตอร์ที่มีชื่อรุ่นว่า Tempest GZ2711 ของทาง Cooler Master เรียกว่ามันเป็นตัวจอมอนิเตอร์ระดับท็อปของขนาดหน้าจอ 27 นิ้วของ Cooler Master ที่ออกมาในปีนี้กันเลยทีเดียวนะครับ และมันก็พร้อมวางขายกันแล้วทั่วไทย ซึ่งผมเองก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าใครได้รู้ตัวสรรพคุณต่างๆ ของตัวหน้าจอตัวนี้ก็อาจจะต้องแบบร้องซีดกันอย่างแน่นอนนะครับ เพราะตัวขนาดหน้าจอ 21 นิ้วตัวนี้มันมาด้วยตัว panel ที่เป็นแบบชนิด OLED นั่นเองนะครับ เมื่อพูดถึง OLED นะครับ หากใครที่อยู่ในฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล Next Gen ในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็น PS5 หรือว่าจะเป็น Xbox Series นะครับ ก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซล Next Gen เหล่านั้น ถ้าหากจะเอามาเล่นเกมเนี่ย ก็มักจะต้องเลือกตัวหน้าจอ panel ที่เป็นแบบชนิด OLED นะครับ เพราะว่ามันสามารถรีดศักยภาพในการแสดงผลของตัวภาพ หรือว่ามิติของตัวภาพเนี่ยได้เรียกว่าคมชัดบาดตาบาดใจอย่างแท้จริงนะครับ และมันก็มาผนวกด้วยกับตัวมาตรฐานการรับส่งข้อมูลด้วยสาย HDMI เวอร์ชัน2.0 อ๋อไม่ใช่ 2.0 ดิ 2.1 นะครับ พอมันเป็น 2.1 นี้นะครับ โอ้โห ฟังก์ชันทุกอย่างเนี่ยมาแบบจัดเต็ม ซึ่งฟังก์ชันเหล่านี้ก็ต้องบอกนะครับว่ามันโดนอัดเข้ามาใส่ในตัวจอมอนิเตอร์ของ Cooler Master รุ่นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับหน้าจอขนาดเพียงแค่ 27 นิ้วเท่านั้นนะครับ ใครที่อยู่ในสายมินิมอลนะครับ ต้องการพื้นที่ในการทำงานที่มากขึ้น แล้วก็ต้องการการใช้ตัวฮาร์ดแวร์ที่มีอยู่ให้สอดคล้องกับการแสดงผลกับตัวจอมอนิเตอร์ในการเล่นเกม ผมบอกเลยว่า GZ2711 Tempest ตัวนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ถ้าหากเพื่อนๆ พร้อมแล้วเชิญรับชมพร้อมกันได้เลย ค่าตัวจอมอนิเตอร์ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 30,000 บาท เพื่อนๆ อาจจะอยากปิดคลิปหรือปิดหน้าจอกันเลยทีเดียวเมื่อเห็นเรื่องของตัวราคาใช่ไหมครับ แต่ผมขอบอกเลยว่าอย่าเพิ่งปิดครับ ไม่ซื้อไม่สนใจไม่ว่า แต่มารับฟังข้อมูลความรู้กันไว้ก่อนกับตัวหน้าจอชนิด OLED หรือ OLED นะครับ ที่หน้าจอชนิด panel แบบนี้ต่อไปในหน้าจอของ gaming กับอนาคตอันใกล้ทางฝั่ง PC ก็จะมีออกมาอีกหลากหลายรุ่นอย่างแน่นอนนะครับ ถึงแม้ตัวเทคโนโลยีตัวนี้ทางฝั่งสายจอมอนิเตอร์นั้นอาจจะยังเป็นของใหม่ และก็ยังมีราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่ แต่หน้าจอชนิดนี้ในทางฝั่งสมาร์ททีวีเพื่อนๆก็พอจะทราบกันแล้วว่ามันมีการปรับตัวของตัวราคา ลงมาอย่างมากและก็เห็นเด่นชัดนะครับ ดังนั้นสายมอนิเตอร์ต่อไป ตัวราคาหน้าจอ panel แบบ OLED ตัวนี้ก็จะต้องมีการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องแน่นอน แต่เรามาดูกันในวันนี้กันก่อนนะครับ ถ้าใครอยากจะล้ำ ใครอยากจะลอง ใครอยากจะสัมผัสกันก่อน ก็จัดกันไปได้เลย เพราะตัวสเปคต่างๆที่อัดใส่เข้ามานั้นแบบจัดเต็มจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวความละเอียดระดับ 2K 2560x1440p อัตราส่วนของจอภาพอยู่ที่ 16:9 ไซส์พิมพ์นิยมนะครับ หน้าจอ panel เป็นแบบชนิด OLED แววมาเลยนะครับ หน้าจอตัวนี้ใช้ panel ของทาง LG ที่หากบอกถึง LG ก็ต้องเชื่อขนมกินได้เลยว่าคุณภาพมันต้องจัดจ้านถึงใจแน่นอน และมาด้วยตัวระบบของมาตรฐาน Delta E กับค่าความผิดเพี้ยนของตัวค่าสีที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 พ่วงต่อมาด้วยในช่วงของค่าสีอย่างตัว DCI-P3 98.5 นะครับ ก็เรียกว่ามีให้ปรับกันได้อย่างถึงใจแน่นอน และที่พลาดไม่ได้ก็ AMD FreeSync ระดับพรีเมียม อัตราการ refresh ของหน้าจอนั้นก็สูงถึง 240 Hz ตัวระบบของการกรองแสงสีฟ้าก็มีมาให้ การควบคุมปรับแต่งค่าสีก็เป็นแบบ Six Axis ตัวค่าตอบสนอง Response Time อยู่ที่ 0.03 millisec เรียกว่าจะไวไปไหนนะครับ ค่า Contrast Ratio อยู่ที่ 1,500,000 ต่อ 1 และนี่ก็คือตัวสเปคของหน้าจอตัวนี้นะครับ ที่ทาง Cooler Master ใส่เข้ามา เรียกว่าเข้ามาชนกับตลาดจอระดับบนได้อย่างไม่ต้องกลัวแบรนด์ชั้นนำในตลาดเลยทีเดียวนะครับ และเรียกว่าตอบโจทย์กับสายเกมเมอร์ที่อาจจะติดใจกับการใช้จอสมาร์ททีวีในแบบชนิด panel ของ OLED อย่างการเล่นเกมในฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลไม่ว่าจะเป็น PlayStation 5 หรือ Xbox Series มาแล้ว แต่ต้องการอยากจะย่อส่วนตัวขนาดจอให้มีขนาดที่เล็กลงไม่ใหญ่มาก แต่มีสเปคในเรื่องของการแสดงสีสันระดับสูง ในแบบฉบับ panel ชนิดของ OLED มาแกะกล่องกันเลยนะครับ เรียกว่าตัวน้ำหนักนั้นเบามากทีเดียวนะครับ แต่ที่โยนให้ดูกันในช่วงต้นนั้น เป็นตัวกล่องเปล่านะครับ เป็นแค่การแสดงที่จะบอกเพื่อนๆว่ามันเบาจริงๆ และจะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวหน้าจอนั้นเรียบบางมากจริงๆ วางสนิทกับโต๊ะได้เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของตัวพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังนั้นมากันครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น HDMI เวอร์ชัน 2.1 แล้วนะครับ มาด้วยกัน 2 พอร์ต ตามด้วยตัวช่อง DisplayPort 2 ช่อง และก็พอร์ตแบบชนิด Type C อีก 1 ช่อง Type A 2 ช่อง Type B 1 ช่อง และก็ช่องเสียบหูฟังนะครับ และตัวตำแหน่งพอร์ตเชื่อมต่อก็จะอยู่บริเวณในส่วนนี้ทั้งหมดนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบ และขยับลงมาก็จะเป็นปุ่ม control โยกแบบ 4 ทิศทางนะครับ แล้วก็จะมีตัวสวิตช์เปิดปิด power แถมการประกอบเข้ากับตัวขา stand นั้นก็ง่ายในแบบฉบับของจอมอนิเตอร์ Cooler Master ไปแล้วนะครับ กับตัวฐานตั้งที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ที่แอบสังเกตนั้นก็คือตัวอะแดปเตอร์นั้นค่อนข้างที่จะใหญ่ไปหน่อยนะครับ ในส่วนของการปรับระดับของตัวจอนั้นก็ขึ้นลงได้ และก็ในการปรับระดับความสูงนั้น สามารถวางลำโพงข้างใต้จอเนี่ยได้แบบสบายๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ถ้าถามว่าสูงขนาดไหนก็เรียกว่าตัวแก้วน้ำเก็บความเย็นเนี่ยสอดเข้าไปวางไว้ได้แบบสบายๆ อันนี้ผมขอบอกเลย ชอบจริงๆ และในการบิดเอียงซ้ายขวานั้นก็บิดเอียงได้อยู่ที่ 15 องศา การงัดหน้าจอลงนั้นก็อยู่ที่ 5 องศา แต่เงยขึ้นนั้นได้ถึง 15 องศานะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการปรับนะครับตัวหน้าจอให้เป็นแบบแนวตั้ง 90 องศาก็ทำได้เช่นกัน เรามาเริ่มการใช้งานกันเลย จอ gaming มันก็ต้องเริ่มกับการเล่นเกมนะครับ ขอบอกเลยว่าการปรับตัวหน้าจอ refresh rate ถ้าหากเพื่อนๆต้องการในการแสดงผลตัว refresh rate ในระดับสูง 240 Hz นั้น ต้องใช้การเชื่อมต่อกับตัวพอร์ต DisplayPort เท่านั้นนะครับ ถ้าหากใช้ตัวพอร์ต HDMI จะดันได้สูงเพียงแค่ 144 Hz ในการเล่นเกมตัวเกมต่างๆ กับสภาพแสงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวัน และก็ตอนกลางคืน ขอบอกเลยนะครับ ใครที่เล่นตอนกลางวัน ที่กลัวว่าตัวจอ OLED นั้น จะมีตัวเงาสะท้อนเยอะ ผมขอบอกเลยนะครับว่าจอ Cooler Master รุ่นนี้ การสะท้อนของตัวเงา น้อยมากจริงๆ ยิ่งหากเล่นในเวลากลางคืนเข้าไปอีก โอ้โห สีสันนั้นชัดแจ่มขึ้นแบบชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะตัวฉากที่เป็นโทนสีดำ มันดำและมืดสนิทจริงๆนะครับ เรียกว่าเป็นจุดเด่นของตัวหน้าจอชนิด Panel OLED อยู่แล้ว และอย่าลืมว่าบริเวณด้านหลังของจอนั้นก็มีใส่ตัวแผง LED มา 2 แถวนะครับ ให้มีสีสันวิบวับวิบวับ แต่ตัวความสว่างนั้นค่อนข้างที่จะน้อยมากไปหน่อยนะครับ ส่วนการนำไปใช้กับเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Xbox Series หรือว่าจะเป็น PlayStation 5 ที่เรียกว่าเป็นตัวเครื่องเล่นเกมที่มีการปล่อยสัญญาณแบบชนิด HDMI 2.1 มานะครับ ก็ต้องบอกว่าหายห่วงนะครับ รองรับความละเอียดกับตัวช่วง refresh rate ได้อย่างเต็มที่ เพราะด้วยตัวมาตรฐานของจอมอนิเตอร์ตัวนี้ก็รองรับ HDMI 2.1 อยู่แล้ว ดังนั้นตัวเทคโนโลยีอย่าง VRR Variable Refresh Rate นั้น มันก็ต้องมาด้วย ก็ยิ่งทำให้การเล่นเกมนั้นไหลลื่นเข้าไปอีกนะครับ กับการเล่นบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล ส่วนในมุมมองของการมองนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะนั่งเอียงซ้ายเอียงขวา ตัวสีนั้นก็แทบจะไม่มีการผิดเพี้ยนกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มี Nintendo Switch ก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ ก็เอามาเล่นได้ด้วยเช่นกัน แต่ก็อย่าลืมว่าตัวพอร์ตเชื่อมต่อที่เป็นแบบชนิด Type C ที่อยู่ด้านหลัง สามารถปล่อยพลังงานในการชาร์จเนี่ยได้สูงถึง 96 วัตต์นะครับ แต่เจ้าตัวพอร์ต Type C นี้มันคือพอร์ตแบบ DisplayPort Alternate ครับ ที่มันสามารถส่งตัวข้อมูลภาพและเสียงได้ด้วย ดังนั้นใครที่มีตัวเครื่องเล่นเกมพกพาสาย PC อยู่เรียกว่า ยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียว หรือจะเป็นตัวโน้ตบุ๊กก็ตามนะครับ ก็สามารถใช้ตัวพอร์ตตัวนี้ในการเชื่อมต่อในการส่งสัญญาณภาพและเสียงได้อีกช่องทางหนึ่ง ส่วนการนำไปดูภาพยนตร์ขอบอกเลยนะครับว่าคมกริบนะครับกับความคมชัดแบบ 2K กับตัวขนาดหน้าจอที่มีความกว้าง 27 นิ้ว ถือว่าเป็นตัวขนาดที่มีความเหมาะกับตัวความละเอียดในระดับนี้จริงๆนะครับ มันอาจจะดูให้ความรู้สึกที่เทียบเท่ากับการดูบนหน้าจอใหญ่ๆ 40 นิ้วขึ้นไป ในระดับความคมชัด 4K ได้เลยนะครับ และมันก็ค่อนข้างที่จะดูแล้วสบายตามากกว่าด้วยนั่นเอง แล้วก็มีตัวข้อมูลความรู้อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกคนที่เพิ่งจะกระโจนเข้ามาสายมอนิเตอร์แบบ OLED นะครับ นั่นก็คือการนำมาใช้ในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์งาน หรือว่าจะเป็นการเล่นอินเทอร์เน็ต ที่ต้องเรียนรู้การปรับค่าการแสดงผลนิดนึงนะครับ เช่นการปิดคำสั่งตัว HDR นะครับ ที่บางครั้งเมื่อทำการเปิดการแสดงคำสั่งตัว HDR บนหน้าจอที่มีพื้นขาวมากๆแบบนี้นะครับ ตัวจอเนี่ยบางทีมันจะหรี่ความสว่างลงมา มันเลยทำให้รู้สึกถึงความวูบวาบของตัวภาพนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องมีการเปิดปิดเนี่ยให้ถูกจุดหน่อยนะครับ ส่วนการนำไปใช้งานในด้านกราฟิก อันนี้ก็ต้องรับรู้กันไว้นะครับ กับการแสดงสีบางสีในเฉดบางสีนะครับ ที่มันจะเกิดตัวขอบสีแปลกๆเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นการใช้สีเหลือง มันจะเห็นเด่นกว่าตัวสีอื่นๆนะครับ อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปตกใจนะครับว่าเอ๊ะตัวหน้าจอเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่า มันเป็นการเรียงตัวชนิดของตัว panel หน้าจอแบบ OLED อยู่แล้วนะครับ ที่มันจะเกิดขึ้นได้กับตัวหน้าจอแบบ WOLED แม้แต่ตัวจอมอนิเตอร์ที่ใช้ตัว panel แบบ QD OLED นะครับ ก็มีอาการลักษณะคล้ายๆแบบนี้เช่นกัน ก็อย่างเช่นการแสดงในตัวเฉดของขอบสีอื่นๆเนี่ยที่เกิดขึ้นตามบริเวณของตัวสีดำ ดังที่ตัวข้อมูลของเว็บไซต์ PC Monitor เขาได้รวบรวมนำมาให้ดูทั้ง2แบบนะครับ ดังนั้นสบายใจได้ มันเป็นปัญหาที่พบได้ทั่วไปกับตัวหน้าจอของตัวแบบชนิด OLED ในเวลานี้นะครับ แต่ตัวจอ OLED นั้นในตัวรุ่นใหม่ๆต่อไป ก็พยายามที่จะมีการลบจุดอ่อนตรงส่วนนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ต่อมาเรามาดูการปรับแต่งฟังก์ชันต่างๆของตัวจอมอนิเตอร์รุ่นนี้กันนะครับ เรียกว่าตัวเมนูนะครับ มาให้กันเหยียบอย่างครบครันเลยทีเดียว เรามาเรียงจากซ้ายไปขวาก่อนเลยนะครับ ก็คือในตัวเมนูแรกนะครับ ก็คือในเรื่องของการเลือกช่องสัญญาณ Input ว่าจะรับสัญญาณจากตัวรูปแบบการเชื่อมต่อแบบใดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการปรับตัวเสียงนะครับ ความดังค่อยของตัวลำโพง เพราะตัวจอมอนิเตอร์ตัวนี้มีลำโพงติดตั้งมาให้ในตัวนะครับ แต่ขอบอกเลยว่าตัวคุณภาพของเสียงนั้น พอที่จะเอาแบบฟังถูไถได้นะครับ จะพูดตรงๆก็คือให้รายละเอียดนั้นไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ถ้าหากนำไปเปรียบเทียบกับตัวรุ่นอื่นๆของตัวหน้าจอของ Cooler Master นะครับ อย่างเช่นตัวรุ่น GM34 CWQ2 แต่ตรงนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการวางตำแหน่งที่ตัวหน้าจอ 27 นิ้ว มันก็มีพื้นที่ไม่ได้เยอะมาก มันจึงทำให้กำลังขับหรือว่าตัวทิศทางของเสียงออกมาได้ไม่ดีมากพอแต่ก็ดีกว่าไม่มีให้มานะครับ ต่อมาก็ตัวเมนู View Mode นะครับ ตัวโหมดของการตั้งค่าแบบออโต้เลยนะครับ จะเอาภาพแนวไหนเลือกกันได้เลยทั้ง 9 แบบ และต่อมาอันนี้แหละครับ ยุบยับไปหมดแน่นอนกับการตั้งค่ารูปแบบของภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสว่าง ความคมชัด สัดส่วนนะครับ และตัวคำสั่งที่สำคัญที่สุดสาย Entertainment นะครับ หรือว่าจะเป็นการเล่นเกมดูหนังเนี่ยขอบอกเลยมันอยู่ตรงนี้นะครับ กับตัวอันสุดท้ายเลยนั่นก็คือ การเปิดปิดฟังก์ชัน HDR10 นะครับ เรียกว่ากดตัวฟังก์ชันเนี้ยทีเดียวปั๊บเนี่ยโอ้โห ภาพจากดูจืดๆเนี่ยกลับออกมาเป็นแบบภาพที่มีสีสัน เรียกว่าโดนใจแบบไม่ต้องไปปรับอะไรกันเลยทีเดียวนะครับ และในเมนูฟังก์ชันต่อไปที่บอกว่าเมื่อกี้ยุบยับแล้วนะครับ อันนี้จะยุบยับเข้าไปอีกนะครับ นั่นก็คือ Color Adjust ก็เรียกว่าคนที่อยู่ในสายกราฟิก หรือว่าจะเป็นการปรับแต่งสีนะครับ ที่อยากจะได้ในแบบฉบับของตัวเองเนี่ยก็มาปรับกันได้ในตรงส่วนนี้เลยนะครับ เรียกว่ามีให้ปรับกันแทบจะทุกย่านของตัวแม่สีกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะตัวหน้าจอนี้มันก็มาด้วยตัวมาตรฐาน Delta E นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว DCI-P3 98.5 แถมก็บอกมาด้วยว่ามันมีการปรับแต่งเฉดสีในแบบ Six Axis เข้าไปอีกนะครับ มันจึงต้องให้มีการปรับแต่งปรับจูนมากกว่าตัวจอปกติทั่วไปแน่นอนนะครับสำหรับสาย calibrate ก็คงจะถูกใจและชื่นชอบแน่นอน แต่ถ้าเป็นสาย Entertainment อาจจะใช้แค่ในเรื่องของการกรองแสงสีฟ้าในตัวเมนูสุดท้ายนะครับ ต่อไปเราก็มาดูในตัวของฟังก์ชัน Gaming Setup นะครับ ก็จะมีการเปิดปิดตัว AMD FreeSync Premium การเรียกตัวช่วยในการเล่นเกมแนว FPS นะครับ กับตัว Crosshair ที่ในตัวจอรุ่นอื่นๆของ Cooler Master เนี่ยก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวรุ่นนี้ก็เรียกว่าใส่มาแบบจัดเต็มนะครับ มากันถึง 5 รูปแบบเลือกกันได้ตามใจชอบ แล้วก็ตัวเคาน์เตอร์ตัวการนับของตัว FPS ว่าจะโชว์ในการแสดงมุมซ้ายบนล่างขวาได้หมดนะครับ และคราวนี้เราก็มาดูตัวคำสั่งชุดสุดท้ายเรียกว่ามันเป็นทีเด็ดเลยนะครับ จะอยู่ในตัว Setup เมนูตรงส่วนนี้เรียกว่าจัดไปเลยกับการเปลี่ยนภาษาไม่ใช่นะครับ ภาษาไทยไม่มีนะครับ ส่วนมากเพื่อนๆก็คงจะเลือกภาษาอังกฤษกันอยู่แล้ว ไปก็จะเป็นในตัวฟังก์ชันของตัว PIP นะครับ Picture in Picture แล้วก็ Picture by Picture นะครับ ที่จั่วไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปเลยนะครับ ที่เอามาเล่นเกม 2 เครื่องพร้อมกันในตัวจอเดียว การเลือกของตัวโหมด PBP นะครับ Picture by Picture หรือจะเป็นการนำภาพเล็กให้อยู่ในตัว ภาพใหญ่นะครับก็จะต้องเลือกเป็นแบบ PIP Picture in Picture นะครับก็สามารถเลือกตัวซอสของตัวภาพนั้นสลับไปมาได้แบบละเอียดสุดๆเลยทีเดียวนะครับว่าจะเอาฝั่งไหนขึ้นก่อนฝั่งไหนไว้หลังนะครับก็สามารถมาปรับแต่งในตรงส่วนนี้ได้ แล้วก็ในส่วนของตัว OSD Pivot นะครับก็คือการปรับในเรื่องของตัวเมนูที่เราปรับกันอยู่นี่แหละนะครับให้มันอยู่ในรูปของแบบแนวตั้งเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไปใช้เป็นตัวหน้าจอแบบชนิดแนวตั้งถาวรเลยนะครับก็จะทำให้ไม่ต้องวุ่นวายกับการเอียงดูเรื่องของตัวเมนูนะครับและก็ในเรื่องของตัวส่วนของตัว Ambient Light นะครับในการเปิดปิดไฟตัว LED หลังจอและใครที่กลัวเรื่องของตัวจอ burn นะครับกับตัวหน้าจอชนิดแบบ OLED นะครับก็มีตัวคำสั่งในการป้องกันเอาไว้เรียบร้อยเลยนะครับของตัว OLED Protect นะครับไม่ว่าจะเป็นการ refresh ของตัว Pixel ตัวการใช้คำสั่งตัว Screen Shift Logo Luminance นะครับดังนั้นหายห่วงในการที่เพื่อนๆเนี่ยกลัวว่าโอ้โหบางทีอาจจะลืมปิดจอใช่ไหมครับหรือว่าไม่ได้ตั้งค่าของตัวจอในการปิดเอาไว้นะครับอาจจะแบบเปิดค้างไว้กลัวว่าจะเกิดการ burn ของตัว วัตถุที่อยู่นิ่งๆนานๆนะครับอันนี้ก็อย่าลืมเปิดเอาไว้นะครับก็จะมีในเรื่องของการ refresh การปรับ matte ของตัวพิกเซลเนี่ยอยู่แบบอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นไงบ้างครับกับการรีวิวหน้าจอ gaming ของ Coolermaster Tempest GZ2711 ตัวนี้นะครับก็เรียกว่าผมมีทั้งส่วนที่ชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็ส่วนที่ต้องบอกว่า Coolermaster ก็น่าจะมีการปรับปรุงในตัวรุ่นต่อๆไปนะครับเรามาดูในส่วนที่ผมเองรู้สึกว่าชอบมากที่สุดในตัวของตัวจอมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับว่ามันก็มีหลายๆส่วนแต่ส่วนแรกเลยที่นึกได้เลยก็คือในเรื่องของตัว Panel นะครับที่มันเป็นหน้าจอแบบชนิด OLED ได้แล้วสักทีนะครับเพราะว่าคนที่อยู่ในสาย gaming นะครับหรือว่าเกมเมอร์ในทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับก็อาจจะคุ้นชินกับการใช้ Panel ที่เป็นแบบหน้าจอแบบ OLED อยู่แล้วนะครับพอมาโยกในทางฝั่ง PC นะครับที่มันเป็น Panel แบบ OLED ด้วยเหมือนกันนะครับมันก็เลยทำให้การปรับตัวในเรื่องของการรับรู้ตัวเฉดสีต่างๆเนี่ยไม่รู้สึกขัดใจนะครับไม่รู้สึกขัดใจก็เลยทำให้มันค่อนข้างที่จะกลมกลืนนะครับกับการสวิตช์ไปใช้ตัวจอมอนิเตอร์ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ททีวีหรือว่าจะกลับมาที่ตัวจอมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับหรือบางคนก็อาจจะวางตัวสมาร์ททีวีไว้เลยแล้วก็ใช้ตัวจอมอนิเตอร์ตัวนี้ในการเล่นเกมทั้ง 2 แพลตฟอร์มไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น PC หรือว่าคอนโซลมันก็สามารถตอบสนองได้ดีไม่แพ้ตัวสมาร์ททีวีเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับอันนี้แหละก็ถือว่าเป็นข้อดีที่ตัว Coolermaster Tempest GZ2711 ตัวนี้ใช้หน้าจอ Panel แบบ OLED นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังก็เรียกว่าเป็นมาตรฐาน HDMI 2.1 DisplayPort มีมาให้นะครับพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ Type C พอร์ตเสริม USB ต่างๆมาให้พร้อมนะครับมาให้พร้อมก็เรียกว่า คนที่มีฮาร์ดแวร์เยอะๆ ไม่ต้องหาตัวอะแดปเตอร์หรือว่าตัวพอร์ตแปลงให้เป็นตัว external ออกมาให้วุ่นวายนะครับ ก็เรียกว่าเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ค้างกันไว้อยู่แบบนั้นแหละนะครับสำหรับคนที่มีตัวฮาร์ดแวร์เยอะๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทาง Cooler Master ใส่มาค่อนข้างจัดเต็มนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวลำโพงก็ให้มา ถึงแม้ตัวคุณภาพเสียงจะไม่ได้ดีมาก แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีนะครับดีกว่าไม่มี แล้วก็ในส่วนของตัวขาตั้งนะครับ ขาตั้งที่เพื่อนๆจะเห็นตัวโลโก้ของ Cooler Master อยู่ตรงส่วนนั้นแหละนะครับ เพื่อนๆอย่ามองว่ามันไม่มีประโยชน์นะ มันก็เป็นส่วนที่เอาไว้เก็บของ หรือว่าอาจจะวางตัวฮาร์ดแวร์ในการต่อจอมอนิเตอร์ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นใช้กับคนที่ใช้ตัวเครื่องเล่นเกมพกพา PC Handheld นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า โอ้โห มันสามารถวางได้แบบพอดิบพอดีนะครับ ไม่ได้มีขนาดที่เล็กนะ หรือจะวางตัวจอย controller ด้วยก็ได้นะครับ จะวางเมาส์ก็ได้ หรือว่าของกระจุกจิกน้อยๆนะครับ ก็มองว่ามันเป็นมากกว่าขาตั้งปกติทั่วๆไปนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นการดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Cooler Master อยู่แล้วนะครับก่อนนี้แหละนะครับ ก็เป็นข้อดีที่ผมมองว่า แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยสำหรับตัวจอมอนิเตอร์รุ่นนี้นะครับ ส่วนจุดที่มองว่ามันยังเป็นจุดที่ต้องมีการปรับปรุงนะครับ ที่รู้สึกว่า ผมรู้สึกได้นะครับ ก็คือการนำไปใช้ในทางด้านของการนำไปทำงานนะครับ แนว Office หรือว่าเอกสาร หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวกราฟิกหน่อยนะครับ อันนี้แหละผมมองว่าถ้าคนที่ไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือในการ calibrate เนี่ยน่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าจะต้องมีการปรับในเรื่องของตัวย่านสีต่างๆเนี่ยให้ถูก ต้องตามที่เราต้องการนะครับ เพราะว่าตัวมาตรฐานค่าสีต่างๆเนี่ยตัวจอมอนิเตอร์ตัวนี้ก็ใส่มาให้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกับการปรับค่าต่างๆนะครับ เพราะว่ามันมีในเรื่องของตัวการใช้ตัวมาตรฐานของ Delta E อยู่แล้วด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว DCI-P3 นะครับก็มีอยู่ในนี้ มันก็เลยมีการปรับต่างค่าสีต่างๆเนี่ยอยู่เยอะ แล้วตัวจอยสติ๊กนะครับมันก็ดันไอตัวเมนูปุ่มกดต่างๆเนี่ยมันเล็กมากนะครับ มันก็เลยทำให้การ control ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูลำบาก และดีไม่ดีเนี่ยอาจจะเมื่อยนิ้วได้นะครับ แล้วก็การนำไปใช้ทางด้านพวกกราฟิก หรือว่างานเอกสารที่ต้องมีการใช้สีเยอะๆเนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าตัวหน้าจอ panel แบบ OLED นะครับหรือว่า OLED เนี่ยก็มักจะมีปัญหาในเรื่องของตัวขอบนะครับกับบางเฉดสีที่จะเกิดขอบสีแทรกเข้ามานะครับ ตรงส่วนนั้นนะครับ ผมก็มองว่าในตัวรุ่นต่อๆไปก็น่าจะมีการปรับปรุงหรือว่าปรับแต่งในตรงส่วนนี้ให้มันดีขึ้นนะครับ ซึ่งในตรงส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ได้สังเกตนะครับ หรือว่าไม่ได้จับผิดอะไรจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ไปกระทบต่อการทำงานในตรงส่วนตัวสีหลักหรอกนะครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นตรงบริเวณขอบเท่านั้นนะครับ บริเวณขอบเท่านั้นตรงส่วนนี้แหละก็เลยดูแล้วค่อนข้างที่ยังมีความขัดใจอยู่ ถ้าหากเอาไปใช้ในทางด้าน งานด้านกราฟิกนะครับหรือว่าทางด้านเอกสารสำหรับตัวผมนะครับแต่ถ้าคนไหนที่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการ calibrate เนี่ยค่อนข้างพร้อมก็สามารถที่จะรีดประสิทธิภาพของการแสดงผลเนี่ยออกมาได้ดีมากกว่าผมแน่นอนนะครับตรงส่วนนี้แล้วก็ส่วนที่ดูแล้วต้องมีการปรับปรุงอีกก็คือในเรื่องของตัวไฟ LED นะครับที่ให้มา2แผงข้างหลังนั่นแหละโอ้โหให้มาเหมือนกับ มันกำลังมันน้อยอ่ะมันน้อยจะเกินไปนะครับมันไม่สามารถที่จะสร้างบรรยากาศในการเล่นแบบในที่มืดๆตอนกลางคืนได้นะครับคือมันน้อยเกินไปนั่นเองนะครับน้อยเกินไปนั่นเองแล้วก็ในเรื่องของตัวราคาใช่ไหมของตัวราคาที่เพื่อนๆอาจจะบอกว่าโอ้โห 30,000 บาทเนี่ยมันดูสูงไปนะกับตัวหน้าจอเพียงแค่27นิ้วแต่ผมก็บอกนะครับถ้าหากเพื่อนๆไปดูในเรื่องของตัวราคาเนี่ยกับตัวหน้าจอของตัวแบรนด์อื่นๆที่อยู่ในสเปคกลุ่มเดียวกันนะครับก็ไม่ได้เป็นราคาที่ แพงมากนะครับแพงมากดีไม่ดีเนี่ยจะถูกกว่าบางแบรนด์ซะด้วยซ้ำนะครับซึ่งตรงส่วนนี้ก็บอกได้เลยว่าไม่ได้เป็นราคาที่แพงมากจนเกินไปนะครับแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าเพื่อนๆยังมีการรับประกันได้อีกถึง3ปีนะครับจาก Coolermaster ประเทศไทยนะครับดังนั้นก็ใช้งานแล้วก็นำไปเล่นเนี่ยกันให้แบบยาวๆนะครับยาวๆไปเลยนะครับซึ่งอันนี้แหละก็เป็นประสบการณ์นะครับในการที่ผมเองได้ใช้งานเจ้าตัวจอมอนิเตอร์ gaming ตัวนี้นะครับเอามาบอกกล่าวเพื่อนๆกันนะครับทั้งจุดที่ชอบและจุดที่ทาง Cooler Master เองก็ต้องมีการนำไปปรับปรุงนะครับซึ่งผมเชื่อว่าในรุ่นต่อๆไปเนี่ยมันจะยิ่งเทพขึ้นมากกว่านี้อีกอย่างแน่นอนนะครับอีกอย่างแน่นอนถ้าหากเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อกันได้ในตัวลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผมจะแปะ description เอาไว้แล้วนะครับสำหรับในวันนี้ทางผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆและทาง Cooler Master ประเทศไทยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ